ครับสวัสดีอ่ะ มาดูความน่ารักของฝ้าย
บอกว่าไปเก็บของเลยเด้อ
บอกแล้วบอกแล้ว ฝ้าย
อะไรทำไม่ได้นะ หลายเดือนเป็นเดือนแล้วนะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ฝ้ายว่าไง ฮะ ฝ้ายว่าไง นี่ครับปุยฝ้าย
ตัดนั้นออกยกมาเลยยกเข้าครัวเลย ครัวก็มาทำตรงนี้ วางของมาตรงนี้เลย ลาดปูนแล้วก็วางของไว้เลย เอาไว้อย่างนี้จะตายคนเลี้ยง
ต่อฝ้ายต่อฝ้าย
อยู่วันทั้งคืนอยู่วัน
ก็กวนครับ
หมากับคนเออ
ไพลิงกับปุยฝ้ายกวนกวนควานเน้นทั้งคืนเลยครับเดี๋ยวกำลังจะขยับขยายย้ายที่นอนครับ ปุยฝ้าย ฝ้ายกำลังกินหญ้าอยู่นะครับฝ้ายกำลังกินหญ้า นะครับก็สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับก็ มีพี่ๆแม่ๆนะครับก็ขอเป็นคลิปวิดีโอยาวๆสักสิบนาทีครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาสักสิบนาทีไม่ได้ไลฟ์นะครับไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวผมไลฟ์ตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวไลฟ์ตอนบ่ายก็ให้มาดูความนะครับน่ารักของเจ้าปุยฝ้ายนะแอบหลังแม่ครับเนี่ย ปุยฝ้ายมานี่มาลูกมาเร็ว มานี่มา เร็ว ไปเร็ว นะครับ หลบอยู่หลังแม่ครับก็เนี่ยครับตอนนี้ก็เรื่องคอกเรื่องอะไรก็ดำเนินการทำไปได้ ตั้งเสาแล้วตั้งเสานะครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะน่าจะก่อนวันเกิดน้องวันที่เก้ามีนานะครับน่าจะมีที่อยู่นะครับน่าจะมีที่อยู่นะครับปุยฝ้าย นะครับก็เชิญชวนนะครับพี่ๆแม่ๆครับเติมคะแนนช่วยน้องกันได้นะครับก็ ผมฝากในคลิปวิดีโอแล้วครับก็คลิปวิดีโอที่อัดนี้เดี๋ยวจะลง YouTube นะครับจะลง YouTube นะครับมีพี่ๆแม่ๆขอมานะครับ ฝ้ายเอ้ย ฝ้ายไปไหนล่ะฝ้าย ฮะปุยฝ้ายไปไหน
อันนี้
ว่าไง
เดี๋ยวจะผสมปูนในลาดตรงนี้ทิ้งนี่
เออไปเรื่องนึง
ผสมปูนท่อใส่ท่อสองท่อเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี นะครับ นะครับก็เดินวนอยู่เงี้ยครับปุยฝ้าย
เนี่ยตรงเนี้ย ผสมปูนลาดเลย
เดินวนอยู่นะครับ
อย่าให้มันเหม็น แล้วก็ทำท่อนี้ทำตรงท่อนี้ เก็บของ
คอกเดิมก็ยังเป็น มันเป็นดินเป็นอะไรอยู่ครับ เป็นดินเป็นอะไรอยู่ครับ ไฟมานี่มาไฟมา ไม่มีของกินให้ไฟไฟก็จะอยู่อยู่เนี่ยครับเมื่อกี้เมื่อกี้ควันนี่เรา เอาของกินไปให้ก็นะครับ มาแล้ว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  ไอตัวแสบมาแล้วไอตัวแสบมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> จะไปเล่นอะไรฟ้าจะไปไหน ฮะ ฟ้าจะเล่นอะไร ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรนะครับ ซื้อลูกบอลให้เล่นก็เหยียบแตก ซื้อตุ๊กตาให้เล่นก็ ขาดกระจุยหมด <laughs> ก็ตามภาษาเด็กน้อยครับ ตามภาษาเด็กน้อยถึงแม้เขาจะเป็นช้างก็ยังเป็นช้างเด็กครับก็ยังเป็นเหมือนเด็กครับ อายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบก็เป็น คนก็ยังไม่รู้เดียงสายังไม่ไร้เดียงสาอยู่ครับยังไร้เดียงสาอยู่ นะครับ ฝ้ายมานี่มาเลยฝ้ายมา เรียกก็มาอยู่นะครับ เรียกก็มาอยู่ จะมาปุ๊บถ้าถ้า ถ้าแบบเข้าใกล้มาเขาก็จะงวงสวัสดถ้าผมเข้าไปข้างในเขาก็จะ จะเอา ตีนเตะครับ แน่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  นี่อย่าง เอาอย่างฝ้าย ก็ฝากเลยครับ ฝากช่อง YouTube ปุยฝ้าย family ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝาก กดถูกใจคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็สวัสดีครับ